ผมขอยอมรับผิดทุกการกล่าวหา
เอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย
พร้อมครับ ครับพร้อมครับอ๋อโอเค
ครับผมสวัสดีครับชื่อบุ๋นนพรัตน์กันทชัยครับผม
ครับผมสวัสดีครับชื่อเปรมรุตครับ
ครับ
ชื่อเรื่องอะไรใช่ไหมครับ
ชื่อเรื่อง ชื่อ
คัดก่อนแป๊บนึงนะครับผม
นี่ชื่อเรื่องอะไรนะ
ชื่อเรื่องอะไรนะ
อ๋อ
อ๋อ มันติดในหัวผมขาดตัวท้ายครับ
นึกออกแล้วมันนิดนึง Once upon a time ครับผมก็คือ
ครับผมกันละครั้งหนึ่ง
ครับ
น้องบุ๋นน้องเปรมนะคะ 7 Project ของเราชื่อเรื่องอะไรเอ่ย
ครับ
ชื่อเรื่องว่าการละครั้งหนึ่งครับผม Once upon a time นั่นเอง
ครั้งหนึ่งครับผม ใช่ครับผม
แล้วเพลงที่ใช้ในเรื่องนี้ค่ะชื่อเพลงอะไรคะ
เอ้าเพ
ยังบอกไม่ได้อะครับผม
ใช่ครับผมเดี๋ยวมัน
เอาเหรอ อันนี้ไม่ใช่ความผิดผมผมไม่ได้เป็นคนร้อง
อย่าละ อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนไม่ใช่หรอกจำไม่ได้ ไม่คือตอนแรกอ่ะเขาอ่ะยังไม่ได้ส่งชื่อเพลงมาให้คือแบบมันเป็นเพลงอะไรไม่รู้เกี่ยวกับบุ๋นอะไรอย่างนั่นแหละก็เลยไม่ได้ตั้งชื่อเพลงใช่
เออเออ เรายังไม่ได้ตั้งชื่อเพลง
แล้วก็เลยแบบยังไม่อยากบอกเนื้อเพลงด้วยเพราะว่ามันจะ spoil เนื้อเรื่องทั้งหมดอะไรอย่างงี้
จริง
แต่ว่าเราได้ใครร้องคะ
พี่บุ๋นครับผมร้อง
ร้องคนเดียวเลย
ใช่
ใช่
ช่วย
ครับ
ครับผม
หรือเปล่า
เอาเป็น นางเอก MV ครับ
เอายอมรับว่าเป็นนางเอกด้วยเด้อ
ครับ
เอางี้ตั้งชื่อเพลงยังไม่ได้ค่ะคอนเซ็ปต์ของเรื่องแล้วก็เพลงเป็นยังไงบ้าง
คอนเซปต์ของเรื่องต้องแนะนำตัวละครก่อนดีกว่าอย่างบุ๋นนะรับบทเป็นเมฆครับผมก็จะเป็นแบบเป็น character ที่แบบเป็นเด็กเรียนใช่แบบชอบการเรียนอะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็เป็นคนที่แบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรจริงจังกับความรักมากใช่ครับผมแล้วก็อยากเปิดเผยความรักอะไรอย่างงี้ใช่ครับผม
อ่า อ่า ส่วนผมชื่อบอลลูนครับผมตัวละครผมเป็นตัวละครที่ มีความเป็นพี่ชายคนโตของตระกูลที่เขาเรียกบ้านรวย
รวยใช่
มีหน้ามีตาในสังคมเขาก็จะมีความแบบ ไม่ค่อยอยากเปิดเผยตัวตนมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่ง
ใช่
นิ่งสุขุม
อย่างเรื่องที่ผ่านมาค่ะก็มีทั้งเป็นแบบว่าวัยมัธยมแล้วก็มหาลัยด้วยแล้วของเรา
ของ
เป็นมหาลัย
มหาลัยครับผมใช่
เป็นยังไงดราม่าสดใสอะไรยังไง
มันก็
จริงๆก็สดใสครับผมถ้าดูจาก teaser ก็น่าจะรู้ว่าแบบ
เดี๋ยวโอ้สดใสไหม สดใสไหมล่ะ
ไม่ตอนนั้นจะฮัดชิลมันก็เลยเป็นภาพนั้น
อ๋อ ก็ต้องรอดูที่จริงมันก็ซีรีส์มันมีความแบบหลาย mood tone อยู่แล้วใช่มันก็คงจะแบบสดใสหรือแบบดราม่าอะไรด้วยใช่ครับผม
อ่า มีความ อืม ใช่ครับผม
แล้วมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะสองคนจริงๆน่าจะแบบว่าชิลๆแล้วเนอะเล่นคู่กันมาตลอด
ที่จริง ในเรื่องนี้มัน
เป็นเรื่องของ character มากกว่าปะ
ใช่เหมือนอันเรื่องเนี้ยมันก็เหมือน character มันไม่ได้เปลี่ยนจากตัวเรามาก
อืม
ใช่เหมือนเรื่องอื่นมันก็เลยแบบเล่นง่ายใช่แล้วด้วยความที่เล่นคู่กันมาหลายเรื่องแล้วมันก็เลยแบบไม่ได้ติดอะไรใช่
ใช่ครับ ของผมก็ คือตัวของบอลลูนก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างเงียบๆแบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรอยู่แล้วปะก็ไม่ได้แบบยากมากเพราะว่ามีพี่นิวผู้กำกับเขาคอยบีบตลอดว่า
อืม
character มานี้นะเป็นเปรมเลยตอนก่อนตอนอ่านบทเนี่ยเขาบอกเป็นเปรมเลยอะไรเงี้ยใช่
เปิดกล้องไปแล้วถ่ายแล้วหรือว่าอยู่ในช่วงไหนบ้างคะ
อยู่ในช่วงกำลังถ่ายทำใช่ครับผมด้วยสถานการณ์โควิดเนาะมันก็เลยแบบออกกองไม่ได้ช่วงนั้นก็เลยแบบน่าจะกลับมาออกกองได้แล้วเร็วๆนี้แหละครับน่าจะปิดกองแล้ว
ใช่ ถ่ายทำครับผม เพราะเหลืออีกไม่กี่คิวแล้วเนาะ
ใช่
ได้ข่าวว่าเรื่องนี้มีการเปลี่ยนบทตอนท้ายนิดนึงให้แฟนๆได้เห็นด้วย อันนี้ได้
มีเปลี่ยนด้วยเหรอครับ
เห็นไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่น่า ยังไม่ถึงตอนสุดท้ายปะเอ้ย
ยัง
ถึงแล้ว
เรายังไม่ถ่ายเรายังไม่
หรออ๋อเออใช่แต่ไม่ถ่ายตอนสุดท้ายไปไม่รู้ว่าเปลี่ยนบทหรือเปล่าก็ต้องรอดูครับผมไม่รู้ว่าจบดราม่าหรือ happy นะฮะ
แล้วอย่างเราสองคนนะคะนอกจากเราสองคนแล้วมีใครมาร่วมอีกบ้างตอนเรา
โอ้ เยอะ
จริงต้องบอกว่าแบบด้วยความที่ Seven Project เป็นโปรเจกต์ที่อยู่ในจักรวาลเดียวกันครับผมทุกตอนทุกเรื่องเนี้ยจะตัวละครจะเชื่อมโยงกันหมดเลย
ใช่ ใช่
ซึ่งก็อาจจะมีแว็บจากเรื่องอื่นมาด้วยบ้างอะไรเงี้ยครับผม
ของเรานี่ถือว่าเป็นเรื่องสุดท้ายปิดมาสุดท้ายเลยค่ะ
ไม่ครับผมของ
เรื่องแรกเรื่องสอง
เรื่องที่สองครับผมใช่
ครับ
น้องบอกไม่รู้ก็ไม่จบละ
<laughs>
โอเคงั้นเดี๋ยวให้ฝากค่ะให้แฟนๆรอติดตาม
ได้ครับผมก็
ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม Seven Project ของสตูดิโอวาบิซาบิ
ใช่ครับ
ที่ขนนักแสดงมาเต็มเลยใช่อยากให้ทุกคนได้เสพนะครับผมได้ดู
ใช่เยอะมาก
อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเพราะว่าเรื่องนี้มีครบทุกรสจริงๆทั้งดราม่าทั้ง happy ทุกอย่างเลยครบรสและอาจจะได้เห็นมุมมองของเราสองคนและคนอื่นที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นด้วยครับ
ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็นอกจากซีรีส์ก็จะมีเพลงประกอบซีรีส์ด้วยก็ฝากติดตามของ
อืม
ทุกคนด้วยทุกๆเรื่องด้วยนะครับผมใช่ครับผมก็ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ไฮเนส
ไม่ได้ก็ได้ก็ได้
อ๋อ
ภาพนิ่ง
วิดีโอ โอเคครับ โอ้ย ครับ
คือคนแก่มากที่อยู่แบบอย่างเงี้ย ถ่ายที่ไหนก็อย่างเงี้ย
อ๋อครับ
กล้องนี้นะ กล้องนี้นะจ๊ะ กล้องนี้นะ
ไม่ได้ด้วยว่า ยังไม่มา แล้วเมื่อกี้มันเป็นภาพอะไรก็ไม่รู้ว่า ไหนอะไร
ครับผม
จบเลยนะ
ความมือถือหน่อยนะครับ ให้กล้องก่อนให้กล้องก่อน คุณเปรมเดี๋ยวลงไปที่มือถือเลยนะครับขอถ่ายรูปหน่อย โอเคครับเดี๋ยว
ไปไม่ได้เลยนะ
หนึ่งสองครับ ใจ
จะหมดแล้วเนอะ
ขอโทษนะคะที่ลูกเราไม่ค่อย
วิ่งเข้าหากล้องหน่อย วิ่งเข้าหากล้องเสยไปเลยวิ่งครับ
น่ารักเนอะ